เฮานั่งสมาธิส่วนมาก แต่ละคนแต่ละคน สิสงสัยในอาการปิติที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่าง แล้วก็คลายความสงสัยตัวเองบ่ได้ ซึ่งหลายๆองค์เพิ่นก็เทศน์มาอยู่ตลอดอยู่ดอก เกี่ยวกับอาการปิติที่มันเกิดขึ้น ในลักษณะ ขนคิงลุก ขนหัวลุก ร่างกายโยก โยกซ้ายโยกขวา โยกหน้าโยกหลัง หรือหมุน มือไม้สั่น สั่นลักษณะนี้ก็มี แล้วก็แสงสว่างทางในอาจจะเกิดขึ้น บัดนี้ แล้วก็คล้ายๆกับว่าตัวเองนั่นมีร่างกายใหญ่ขึ้นมั่ง สูงขึ้นมั่ง หรือมีลักษณะหัวใจวูบหล่นลงไปข้างล่างมั่ง ลักษณะนี้ล้วนแล้วแต่ว่ามันเกิดจากอำนาจสมาธิที่เฮาบริกรรมหรือเพ่งภาวนานั่น จิตมันรวม อันนี้ก็เป็นสังขารอันหนึ่ง ซึ่งบ่ได้เกิดจากการปรุงแต่งด้วยการคิดของเฮาเอง แต่ว่าเป็นการรวมความคิดให้มันอยู่ในอารมณ์เดียว แม้ขณะสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในอาการปิติ ก็ย่อมมีเหตุมีปัจจัยให้มันไปบังเกิดได้ แต่ว่าในความบังเกิดอันนี้เกิดโดยอำนาจแห่งสมาธิ โดยที่เฮาบ่ได้คิดเอา โดยที่เฮาบ่ได้ปรุงแต่ง ร่างกายเฮาสิรู้สึกสัมผัสได้ โยก หรือความเห็นในจิต ความเห็นทางในเป็นแสงสว่าง เป็นคล้ายกับฟ้าเหลื่อมพุบพับพุบพับจั่งซี้ ทีนี้สำหรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางกายก็มีขนลุกขนพอง ขนคิงลุก ขนหัวลุก หน้าหยาชา คล้ายๆกับไฮไตจั่งซี้ ล้วนแล้วแต่มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยจากการทำสมาธิ คือจิตตั้งมั่น ความคิดเฮาตั้งมั่นและมั่นคงอยู่ในอารมณ์เดียว นั่นแหละนี่เป็นเหตุ แล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดผลคืออาการสมาธินั่นเอง ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสังขารทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเฮาไปเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่เฮาบ่เคยพบเคยพ้อ เฮาก็เลยสงสัยว่าอันนี้คือหยัง ย้านเป็นบ้ามั่ง แล้วก็กังวลกับย้านผู้อื่นมาเบิ่งเจ้าของ คือไอ้บักโทน มันสิโยก แม่นบ่ มันโยก มันย้านเขาเบิ่ง ผู้อื่นเบิ่งแล้วก็ย้านเขาว่าเจ้าของเป็นบ้า ย้านเขาว่าเป็นสั่น ย้านเขาตกใจ ที่จริงพวกเฮามีมากยิ่งกว่านั้นอีก กว่ามันเป็นอีกเนาะ บ่ซั้นสิว่ายายลอยบ่ ลอยฮ้องไปพร้อม โอ้ย โอ้ย ไปพร้อม <laughs> มีเบิดนะ ก็ยายลมหมู่นี่เด้ กวยโนนเนน โนนเนน จนหัวจูดินไถไปก็ยังเป็น ถ้าผู้ใดปฏิบัติแล้ว ทำจิตตั้งมั่นได้แบบลักษณะนี้แล้ว เพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวได้แล้วนี่ มันก็สิเป็นไปต่างๆนานา นี่คืออาการปิติทั้งนั้นแหละ บัดนี้คนเฮาทั้งหลายสิพะวงพะวัง คือวิตกกังวล หนึ่ง ย้านคนอื่นเว้า ย้านคนอื่นว่า ย้านเขามองในภาพบ่ดี และย้านเขาเป็นบ้า สองก็ย้านว่าเจ้าของกูเป็นบ้ามั่ง ลักษณะนี้ ที่จริงมันบ่เป็น แต่ลักษณะอาการทั้งเบิดในปิติที่มันเกิดขึ้นกับร่างกาย โยก หมุน สั่น จั่งซี้ เฮาสามารถควบคุมได้ มันหังฮู้จักวิธีควบคุมในเจ้าของล่ะ แม้กระทั่งการมืนตาขึ้นเบิ่ง มันยังโยก มันยังหมุน มันยังสั่นได้คือเก่า เพียงแต่ว่าเฮาบ่ออกจากอารมณ์นั้น บ่ออกจากอารมณ์เดียวนั้น อาการปิติ มันมืนตาเบิ่งก็ได้ <coughs> มืนตาเบิ่งก็ได้ แล้วมันสิใช้ความรู้สึกแค่ว่าบ่ให้โยก เนี่ย เอาความรู้สึกข่มความรู้สึกบ่ให้โยกนั่นเอง นั่น แล้วก็บ่ให้สั่น นะ บ่ให้ลอย หลายๆ อย่างเฮ็ดได้ทั้งนั้นแหละ ล้วนแล้วแต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับนักปฏิบัติเท่านั้น นักคิดนักอ่านบ่มีทางสิรู้ได้ ต้องนักปฏิบัติ การนั่งสมาธิก็เป็นได้ การเดินจงกรมก็เป็นได้นะ ยืน เดิน นั่ง นอน เป็นได้ทั้งนั้นเลย ทุกอาการ จั่งว่ามันสิมีหลายๆ อย่างที่นักปฏิบัติแท้สิเข้าใจความรู้สึกต่างๆ นี้ แล้วก็ฮู้จักวิธีควบคุม บ่ให้มันโยกก็ได้ แม้แต่เฮามืนตาเบิ่งมันก็โยก โยกดึงๆ ดึงๆ ดึงๆ อยู่หั่นแหละ แต่ว่าเฮาแค่ใส่ความรู้สึกของร่างกายเฮาเองนี่ หยุดกึกไว้ มันก็หยุดได้ แล้วก็อยู่ในคำบริกรรมภาวนากับลมคือเก่า สิบ่ผ่านอาการเหล่านี้ เพราะว่ามันวิตก มันบ่ฮู้จักชื่อมัน แล้วก็ย้านเนาะ ย้านผู้อื่นว่าเป็นบ้า <laughs> แล้วก็ย้านเจ้าของเป็นบ้า แล้วก็ย้านตาย ย้านหลายๆ อย่างในความย้านทั้งเบิดนั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ อาการต่างๆ นี่เอิ้นว่าอาการปิติ ที่มันเกิดขึ้นจากอำนาจสมาธิจิตตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์เดียวมันก็เกิดขึ้นได้เบิดทุกคน ขอให้จิตตั้งมั่นเถอะ เกิดเบิดทุกคนนั่นแหละ แต่ละคนบ่ได้เกิดคือกันดอก เกิดเป็นหลายๆ อาการ บางคนเกิดมื้อนี้ขณะนี้ เกิดแบบนี้ เกิดโยก มื้อนี้ขณะนี้เกิดแบบเห็นแสง คือฟ้าเหลื่อมพึบพับพึบพับนำขอบตาเฮานั่นแหละ มื้อนี้หน้าหยาๆ ชาๆ ขนหัวลุก ถ้าเฮาได้รู้มันแล้ว เฮาสิตั้งรับ ตั้งรับ กูฮู้จักมึงแล้วว่ามึงเป็นอาการปิติโยก กูสิบ่สนใจมึง มันก็ไปเกิดอีกแบบหนึ่งเด้ นี่กูตั้งรับ ฮู้จักว่าตั้งรับ แล้วไปเกิดอีกแบบหนึ่งเนี่ย กับนี่แหละจั่งว่ามันสิค่อยๆ รู้ไปทีละอันละอัน แล้วฮู้จักวิธีตั้งรับแต่ละอัน แต่ละอัน แต่ละอาการปิติ ปิตินี่เกิดขึ้นเป็น 10 กว่าอย่างพุ้นล่ะ ที่เคยเป็นมานี่ มันก็เลยฮู้ว่า อันนี้มันเป็นแค่อาการปิติ แล้วเฮานี่ไปวิตก ไปกังวล ไปสงสัย เลยบ่อาจสามารถสิรวมจิตเข้าเป็นเอกัคคตาจิต เข้าไปสู่ความสงบอันสูงสุดได้ในอัปปนาสมาธิ หรือฌานสี่ เพราะว่าเฮามาคากังวลเรื่องนี้ ถ้าเฮาบ่กังวลเด้ นี่เฮารู้ซื่อมันแล้ว เฮารู้จักวิธีจัดการมันแล้ว ด้วยการหยุดบ่ให้โยก มืนตาเบิ่งก็โยกนะ บ่แม่นตั้งแต่ว่าหลับตา นี่คือผู้ทรงอยู่ตลอดนี่ บัดนี้ในการที่เฮามืนตาเบิ่งในการทำสมาธิ มันเป็นเอิ้นกะทรงฌานอยู่คือเก่านั่นแหละ ทรง บ่ทันได้ถึงขั้นเข้า กว่าสิเข้าได้มันต้องทรง จักทรงรักษาหยัง รักษาคำบริกรรมภาวนาหรือลมสำหรับผู้นั่ง คำบริกรรมภาวนาหรือลมอยู่ในนี้ อาการปิติเกิดขึ้น เฮาก็ต้องทรงอารมณ์อยู่ในนี้คือเก่า ทรงไป ทรงไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเฮาฮู้จักแล้วว่า อันนี้บ่แม่นเรื่องอันตรายอีหยังดอก บ่แม่นเรื่องอันตราย เฮาบ่สนใจมัน ถิ่ม นี่คืออุปสรรคของการเข้าฌาน อาการปิตินี่ก็เอิ้นเป็นอุปสรรคของการเข้าฌานอันหนึ่ง ทรงฌานกับเข้าฌานมันคนละอย่างกันเลย คนละระดับกันเด้อ คำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจ ตั้งใจสิเฮ็ดอันใดอันหนึ่ง ต้องตั้งใจทรงฌาน หรือตั้งใจที่จะเข้าฌาน เนี่ย อันหนึ่ง ห่างคนเอิ้นเป็นชื่อเดียวกัน คนละชื่อ คำว่าสมาธินี่ ถ้ามันตั้งมั่นเด้ ตั้งมั่นในการที่จะพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างพิจารณาเป็นอารมณ์เดียว คือกูสิบ่ออกจากเรื่องนี้ เรื่องกาย เรื่องเวทนา เรื่องจิต เรื่องธรรม อันนี้เอิ้นสมาธิ เฮาตั้งใจที่จะพิจารณานะ พิจารณาไป พิจารณาไป อยู่ในเรื่องเดียวกันออดลอดออดลอด การเข้าสมาธิลักษณะนี้ก็เข้าได้คือกัน เข้าหยัง เข้าแบบฌานนั่นแหละ เนี่ย คิดนึกเรื่องกาย เรื่องเวทนา เรื่องจิต ไหลไปเรื่อยๆ สู่เรื่องธรรม คือความเป็นจริงของทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย จิตใจมันนอนมันนิ่ง มันฟุบไปเลยก็มี อันนี้ และส่วนมากนะ บัดนี้ ในการทรงฌาน คนก็สิมากังวลกับอาการปิติต่างๆ นานาที่เกิดขึ้น มันเลยบ่อาจสามารถสิเข้าฌานได้ เข้าใจว่าคำว่าทรงฌาน ทรงฌานคือรักษาคำบริกรรม รักษาลมหายใจ รู้อาการปิติ แล้วเอิ้นว่าทรงไว้ บ่ให้มันหนี บ่ให้มันออก บ่ให้ความคิดออกไปนอกลู่นอกทางนอกเรื่องอย่างอื่นๆ เอิ้นว่าทรง ทรงไปเรื่อย อุปสรรคต่างๆ ที่ว่าสิเป็นเหตุให้เฮาเข้าฌานบ่ได้ คืออาการปิตินี่เบื้องต้น ต่อมาก็ลืมบริกรรมก็มี ลืมบริกรรม ต้องกลับมาบริกรรมภาวนาใหม่ก็มี บัดนี้เฮาบ่สนใจปีติแล้ว คำบริกรรมนั่นก็หายไปแล้ว บัดนี้สิเหลือแต่ลมหายใจ ลมหายใจสวออยู่นี่ บางคนก็ไปวิตกกลับมา เอ้า กูคือบ่หายใจ กูคือบ่หายใจวะ นั่น กลับคืนมาหายใจใหม่ บริกรรมใหม่ นี่ก็มี ดังนั้นอุปสรรคหรือวิตกกังวลที่เฮาบ่เข้าใจทั้งหลายแหล่เด้ ในการว่าบ่ กูคือบ่หายใจนั่นก็คือ ย้านตาย ฉะนั้นมันต้องโสตาย จักว่า ตายก็ตายตั๊ว หายก็หายตั๊ว นั่นนี่ตั๊ว ก็ฮู้จักชื่อมันมามาก มาหลายอันมาหลายอย่างแล้ว เพิ่นก็อธิบายมาหลายตลอดอยู่แล้ว เรื่องจั่งซี้ อ่ะ ตายก็มันตายโลดนี่ ลมหายใจสิสั้นเข้าสั้นเข้านะ แล้วมันก็ดับปึ๊บ คำว่าดับปึ๊บ มันเผลอไปเองดอก สิไปตั้งใจให้มันเข้าไปเลยก็เข้าบ่ได้ บ่มีทางในการตั้งใจ มีแต่ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลไปก่อน หรือทรงฌานไปก่อน ทรงไปเรื่อยๆ คำว่าทรง หรือรักษาลมหายใจนั่นแหละ รักษาไป รักษาไปนะ เฮารักษาเพื่อหยัง เพื่อสิมันเผลอไปของมันเอง มันสิเป็นไปเองโดยธรรมชาติของมันเองดอกอันนี้ บ่อาจสามารถสิปึ๊บเข้าไปชั้นสี่เลยจั่งซี้ บ่อาจสามารถทำได้ก็แล้วกันนะ หนึ่ง ถิ่มความคิด สอง ถิ่มอาการความรู้สึก สาม ถิ่มลมหายใจ มันต้องถิ่มทั้งเบิดเลย โสตายเด้ มันสิเฮ็ดได้ แต่ว่ามันแม่นเรื่องตายดอก เว้าให้มันเป็นตาย้านซื่อๆ บ่ซั้นเธอว่าธรรมมันอยู่ฟากตายบ่ อยากรู้ธรรมอันใดอันหนึ่งก็ให้มันตัดสินใจว่าคนเฮาเกิดมาจั่งใดมันก็ตายอยู่แล้วนั่น บางทีก็ทำวิปัสสนาก่อนสิเข้าฌานก็ได้ตั๊ว ก่อนสิทรงฌาน ก่อนสิเข้าฌานก็ได้ตั๊ว นึกถึงกายเวทนาจิตธรรมแล้ว มันเบิดแนวคิดนึก มันคิดบ่ออกแล้วจั่งซี้ เอ้า มันเบิดปัญญาแค่นี้เนาะกูนี่ก็กลับเข้ามาสู่คำบริกรรมหรือลมหายใจพร้อมกัน ค่อยไป ค่อยไป จั่งค่อยถิ่มอาการปิติ ค่อยถิ่มปิติหลายๆอย่าง มันสิเป็นจั่งใดก็ซ่างมัน ให้มันรู้อยู่ซื่อๆ โดยบ่ต้องไปคิด ถ้ารู้อยู่ซื่อๆ โดยบ่ต้องไปคิด มันก็บ่วิตก บ่กังวลหยัง อ้าว รู้หยัง รู้อาการนี่ รู้อาการโยก รู้อาการเห็นแสงสว่าง รู้อาการขนหัวลุก รู้อาการต่างๆ นานา แค่รู้ รู้ รู้ บ่ต้องไปคิดหาชื่อมัน รู้ไปเรื่อย รู้ไปเรื่อย มันรู้แม้กระทั่งลมหายใจดับพึบพุ้นตั๊ว แต่รู้ลมหายใจดับพึบแล้วนะ เข้าฌานแล้ว จะเป็นอัปปนาสมาธิ ถ้าเว้าเรื่องสมาธิ ถ้าฌานเอิ้นว่าสี่ มีอยู่สุดส่ำนั้นแหละ แต่คนบ่ส่วนมากมันบ่ผ่าน พวกเฮาปฏิบัติอยู่นี่ คือผู้มาใหม่ มันบ่เคยเห็นหมู่เป็นเนาะ คือโทนนะ บ่เคยเห็นหมู่เป็น มันเลยตกใจ ผมย้านหมู่ว่าผมเป็นนั่นนี่นา ว่าซั่น เขาเป็นคนนั้นอีก ฮอดไห้ขึ้นบักดัง เว่อเว่อขึ้นก็มี <laughs> เนาะ เขาฮอดไห้บักดังขึ้น กาขึ้น ไผวะ ฝ่ายเนาะ ยายฝ่ายผีบ้า ไห้เว่อขึ้นได้ผีบ้าก็เลย นี่แหละ เห็นบ่ เวลาจิตมันลง มันขึ้นของมัน มันก็เป็นของมันเอง ไห้เว่อเว่อเลย นั่งไห้เอาคักๆ นี่ เอามึงไห้เข้าไปวะ ไห้ <laughs> ผู้สั่นก็สั่น สั่นเข้าไป มันสิมีฉายาแต่ละคนดอก <laughs> มันเกิดขึ้นตามอาการ คือยายลอยนั่นล่ะ ยายลอยก็นั่งอยู่ดีๆ <laughs> ธรรมดา ลอยไปลอยมาเด้เนี่ย ในความรู้สึกของเขา อาการของเขาน่ะ มันลอย บัดนี้เขาบ่อาจสามารถควบคุมร่างกายตัวนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ เฮ็ดซะก่อน เฮ็ดมันชินซะก่อน แล้วมันรู้จักวิธีควบคุมเองดอกนา มันขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ด เพิ่นก็บอก มืนตาเบิ่งก็ยังได้ตั๊วบัดนี้นะ มืนตาเบิ่งก็ได้นะ เอิ้นว่าทรงอารมณ์ ทรงฌานไว้ ทรงไว้ได้ มันก็สิมีสติ รู้จักอยู่ดอกนา ว่าเฮ็ดให้มันหยุดแบบนี้ แบบนั้น แบบนั้น ได้เบิดนั่นน่ะ ลอยล่ะ อย่าลอย ลอย ความรู้สึกเราลอย แต่ว่าร่างกายเฮาที่พวกเฮาเห็นนั่นน่ะ ลาวก็เฮ็ดไปจั่งซี้ <laughs> ไปหมุนลงขวาง ลงขวาง โนนเนน โงนเงน มีเบิด บัดนี้ผู้สั่น สั่นบักแฮงเด้ เพิบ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  พุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ ตับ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 ขึ้นมาเด้อ มืนตาเบิ่ง มืนตาเบิ่งมันก็สั่นอยู่จั่งซี้คือเก่า <laughs> ขนาดมันนี่เด้นี่ มืนตาเบิ่งก็สั่น สั่น เอ้า ค่อยๆ ค่อยๆ ใส่ความรู้สึกกดลง ใส่ความรู้สึกนั่นนะ มันก็ลงของมันเองก็ธรรมดาอยู่ นั่นแหละ เป็นธรรมดา บ่ต้องย้านดอก มีกว่านี้อีก ฮ้องก็มี เทิงฮ้อง เทิงไห้ เทิงหัว <laughs> เทิงแหมคือหมานี่ก็มี <laughs> มีเบิดนั่นแหละ บ่ต้องตกใจ อันแนวหมู่นี้ ยายลม ถูไปโน่นนี่โน่นนี่อยู่ ขนาดเฮ็ดมานานแล้วเด้นั่น แล้วปล่อยมันไปเบิ่งก็ดูว่ามันสิฮอดไสนั่นดอก แล้วก็ปล่อยไปเลยเด้ล่ะ คุมก็ได้ เฮาควบคุมได้นะ สิบ่ให้มันสั่นไว้หยังนั่นล่ะ หลายๆ อย่างที่คนปฏิบัติเท่านั้นสิรู้ เดินจงกรมก็เป็นเด้อ สิบอกให้เด้อ เดินจงกรมก็เป็น เป็นคืออยู่ในอีกมิติหนึ่ง คล้ายฝันนี่ก็มีเด้ เดินสโลว์ย้วยย้วย มันเดินปกติมันนั่นแหละ เดินสโลว์ อยากว่าอาการปิติมันเกิด มันเกิดได้หลายอย่างเด้ เดินจงกรมนี่ คือเฮาสโลว์นี่แหละ คือจั่งตีนบ่ถึงพื้นนี่แหละ อันนี้เฮ็ดจนชินมาบ่แฮงแล้วเด้ จั่งเว้าได้ จั่งฮู้จัก แล้วก็คือยังเดินอยู่เทิงอากาศ เดินเทิงขี้ฟ้าพุ้น มีทางจงกรมให้พร้อมอยู่เทิงขี้ฟ้า บัดเจ้าของเบิ่งอยู่ในดินนั่นน่ะ มันก็เป็นเดินสโลว์ได้ย้วยย้วยย้วยไป มีเบิด เห็นไปเบิด เห็นฮอดเทวดามาพนมมือขอบุญพุ้นน่ะ ว่าละล้วนแล้วแต่เป็นของปรุงแต่งขึ้นทั้งนั้นแหละ เลยว่าอย่าไปสนใจมัน ให้เฮารู้เท่าทันเครื่องปรุงแต่งทั้งหลายแหละ แล้วบ่ต้องไปยึดมัน นี่เฮากำลังยึด จักว่าล่ะ ยึดเด้น่ะ ยึด มันเลยคา มันเลยไปบ่ได้ แม้กระทั่งบัดนี้ สิพูดถึงโดยภายใน ภายใน คำว่าภายใน ที่เฮาไปเห็นในอีกมิติหนึ่ง เฮาไปเห็นอยู่ในโลกบ่มี จั่งซี้ ก็บ่ให้ยึด ล้วนแล้วแต่เป็นสังขารปรุงแต่งทั้งนั้นเลย อันเกิดจากอำนาจสมาธิทั้งนั้นเลย ของทุกอย่างที่เฮานั้นมันเห็นจริง แต่เรื่องมันบ่จริงจักอย่าง บ่ควรสิเอาเข้ามาถือเอา เข้าใจบ่ล่ะ บ่ควรถือเอาจักอย่าง อันนี้แหละตัวสำคัญ ตัวการทิ้งความรู้นี่ ทิ้งสิ่งที่ไปรู้ ทิ้งสิ่งที่ไปเห็นนี่สำคัญนะ บ่ให้ยึด ต่างๆ แม้ขนาดที่เฮาเห็นเทพเทวดาอินทร์พรหมสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้น ไล่ไปเลย ตรุกขเทวดา ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา จนว่าฮอดอินทร์พรหมทั้งหลาย ฮอดอรูปพรหม ทิ้งทั้งนั้น ความรู้นี่ต้องถิ่ม ขนาดนั้นแหละ ถิ่ม บ่ยึด แต่ว่านำมาเว้าบอกกล่าวซึ่งกันและกันได้ซื่อๆ แต่ไม่ยืนยันไม่ตัดสินเด้ เห็นเบิดหน้า เห็นฮอดบุพกรรมของแต่ละคนแต่ละคน แต่ว่าเฮาบ่สนใจ บ่เอามา เพียงแต่ว่าเฮาสิสงเคราะห์หรือบ่สงเคราะห์ เข้าใจว่าล่ะ แม้แต่เฮาเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นของบ่จริงจักอย่างเด้นี่ อยากว่า นี่มันถึงหม่องมันสุด รู้จักบ่ <laughs> มันเฮาเห็นกันอยู่นี่ก็บ่แม่นของจริงจักอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่เป็นอนัตตาเบิด บ่มี เป็นสุญญตาทั้งเบิดเลย เลยไปฮอดโลกฮอดหยังไปพุ้นล่ะ นะ เขาขนาดนั้น เว้าลัดเอา <laughs> แต่เป็นธรรมดาพวกเฮาคอยผ่านไปทีละความรู้สึก ทีละอาการ อาการ คอยผ่านไปแล้วแหละ คนมาพ้อกับตัวเองเด้ มันจั่งเข้าใจลึกซึ้งได้ แม่นบ่ล่ะ คือเจ้าของพ้อมานานแล้วแหละ แต่ว่าบ่มีผู้นั้น บางทีดับพึบ กูบ่หายใจ มืนตาปึงขึ้นมาก็มี มีเบิดในนิมิตนั่น มันคล้ายๆกับเฮาเป็นอีหลีนี่ คือเขาเจ้ามา คือจั่งนิมิตต่างๆ ที่โดยในภายในนี่ คือจั่งผีจะมาฆ่าเฮานี่ก็มี มาฮอดบีบคอ เป็นงูบักใหญ่ อ้าปากงับหัว มี ถ้าเฮาบ่สนใจไปปรุงแต่งมันเด้ มันก็บ่เป็นหยังเด้ บ่เป็นหยังเด้ คือว่าล่ะ ถ้าคิดว่ามันมี มันก็มี มันสิมีเข้ามาในความคิดเฮานั่นแหละ แล้วมันก็สิคือสิกัดเฮาอีหลี แล้วเฮาก็สิย้านเด้บัดนี้ ไปล่ะ ได้แล่นคุบเอาหลายคนอยู่เด้ล่ะ <laughs> แนวมื้อนี้ ตั้งแต่แล่นนำแสงก็ยังมีเนาะ ขึ้นฮอดกกไม้พุ้น <laughs> ธรรมดาบ่ มันบ่ได้ฮู้โตเด้ สิบอกให้เด้ แต่มันเป็นไปจั่งซั้นแล้วนั่นน่ะ เฮาฮู้จักอยู่เด้ว่าเขาอยู่ในภวังค์ใดภวังค์ใด ในขณะที่เขาแล่นไปนั่นน่ะ แต่ว่าถ้าทำท่าเอามันสิฝ่ามือนี่แหล้ว ปัวเข้ากกหูก็ มันก็เซาทำท่าหั่นตั๊ว <laughs> เนาะ ตาสิน ตาสินว่าทันฮอดไสดอก ทอแมงหิ่งห้อยปิ๊บ มืนตาปึ๊บขึ้นล่ะ บางคนสิย้านเนาะ ย้านผี ผีอยู่ในความคิดนั่นแหละ ถ้าเฮาไปนึกถึงมัน มันก็มีโลดแหล้ว ถ้าเฮาคิดว่ามันบ่มี มันก็บ่มีเด้ ภาษาในจั่งซั้นเนาะ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น <coughs> ผีอีหลีจักมันเป็นโตจั่งใด เห็นแต่ในหนัง <laughs> มันไปเอานี่แหละ เอิ้นว่าพวกนี้มันเป็นโรคอุปทาน ไปหาจับติดยึดนั่นนี่ บ่แม่นแต่นั้นเด้ คำว่าอุปทาน ยึดที่ว่าเจ้าของเห็นเทพเทวดา ยึดที่ว่าเจ้าของเห็นพรหมก็เอิ้นว่าอุปทาน ยึดไปเบิดเลย แม้กระทั่งว่าสภาพพระนิพพานเป็นจั่งซั้น จั่งซั้น จั่งซั้น ก็ยังเป็นอุปทานเด้ สิบอกให้ พุ้นน่ะ ขนาดนั้นเด้ ยังสิไปยืนยันเขาว่านั่นอันนี้ โห อลังการอยู่หั่นบ่ มันถิ่มทั้งเบิด ถิ่มทั้งเบิด ขนาดเฮาเห็นกันอยู่เดียวนี่ยังเป็นอนัตตา ยังเป็นสุญญตา ยังเป็นของบ่มีจริง มันต้องขนาดนั้นพุ้นเด้ ก็คือว่านั่นแหละ มันใจบ่เด็ดเดี่ยวปานนั้น ก็คือยายคำใดเด้ เอาเซาะ พวกนี้ เห็นบ่ล่ะ มีอิหยังเลื่อนน้อยๆก็บ่ได้ ใบไผ่ขูดนี่ โอ้ย เจ็บปวดแฮง คือย้านฮอดสิตาย โอ้ย เป็นตาฝ่ามือใส่กกหูอิหยังไงเด้ ใส่อีก เห็นว่าหูกีกแล้ว สำออยดีหลาย <laughs> อย่าไปปรุงแต่งหม่องมันเจ็บตั๊ว เฮ็ดคือบ่เจ็บนี่แหม มันก็บ่เจ็บเด้ล่ะ มันเป็นธรรมดาอยู่เด้ล่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ คือว่าล่ะ แต่ไส้เน่ามานี่เป็น 15 มื้อ ข้อยก็ยังบ่ได้เจ็บ มันวาบขึ้นมาแล้วหาวิธีเข้านั่น เข้าเด้ ทีแรกก็ทรงอยู่ เอิ้นว่าทรงฌาน ทรงอารมณ์เป็นกุศล เอาอาการปิติควบคุมไว้ บ่ให้มันเจ็บ บ่ให้มันปวด อาการปิตินั่นน่ะ มันระงับดับความรู้สึกได้ในระดับหนึ่งอยู่เด้ ทรงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ได้ช่องมันปั๊บ เข้าเลย ดับเบิดเลยเด้ ความรู้สึกต่างๆ ทั้งร่างกายดับ เข้าฌานเลยมันดับเวทนา จักว่า หลายๆ คนหาวิธีว่า ที่ถามมา จะดับเวทนาได้ยังไง มึงไปคาคิดว่าปวดเด้ เอ๊ะ ปวดเด้ จั่งหั้น มันทั้งปวดเก่าๆ ออก มันคือสิขาดออกพุ้นตั๊ว ธรรมดา ทั้งคิดทั้งปวดตั๊ว อย่าไปสนใจ ก็ยังว่าอยู่ บ่ได้ใส่ใจเด้ว่าคำว่าเฮาว่า อย่าสนใจมัน ให้อยู่ลม ให้อยู่ลมว่า มันเข้าลึก เข้าลึก เข้าลึก เข้า โดยบ่ต้องไปสนใจหยังอีก มันสิดับเองดอก มันสิเผลอไปดอกนะ ยังไงอยู่หั่น ตัดถิ่ม เนาะ มันยากหลายก็เลย <laughs> ก็ยังว่าเฮ็ดไปตามนี้ซะก่อน ดับเวทนา มันก็เจ็บปวดธรรมดา ก็รู้ว่ามันเจ็บปวดตั๊ว พลิกมาทางปัญญาก็ได้เด้ล่ะ ร่างกายนี่บ่เป็นของเจ้าของเนาะ นะ สิ มันบ่สามารถสิระงับความเจ็บปวด บังคับบ่ได้ ว่ามึงอย่าปวด อย่าปวด มึงก็ยังปวดอยู่เนาะ นี่ มาทางวิปัสสนาก็ได้เด้ล่ะ เนี่ย พลิกไปพลิกมาใส่ปัญญาเอาตั๊ว เจ็บเจ็บไปนั่น เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันจั่งใดมันก็บ่เซาเด้อ มันก็ถิ่มเอาเอง คือมันบ่ไปจดจ่อใส่ในการคิดว่าปวดขา ปวดหลัง ปวดคอ จั่งซี้ อ่ะ ก็ซ่างมันเว้ย ก็ยังว่ามันบ่แม่นของเจ้าของ มันบังคับบ่ได้ กายก็บ่แม่นของเจ้าของ เวทนาก็บ่แม่น นั่น กาย เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ บ่แม่นจักอันจักอย่าง ขี่ตอมเข้ามา มันอยู่ในลมนี่ตั๊วนี่ เมื่อมันเข้าสู่ความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาได้แล้วนั่น ตอมเข้ามาอยู่ในลมต่างๆ ลมหายใจ อยู่กับลมอย่างเดียว หายใจเข้า หายใจออกอยู่พอส่ำนั้น เดี๋ยวมันสิเผลอพึบไปเองดอกนา ตัวนี้ เข้าใจบ่ล่ะ เข้าใจดอก เอาพอ
สาธุ